สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็ออกมาไฮ่มานาคือเก่าเนาะพี่น้อง กะสิมาอัปเดตไฮ่นาของน้องเนาะ ของน้องหรือของหยัง ของลูกของอาวเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาอัปเดตเถียงไฮ่เถียงนาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงนาเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง เถียงนาของบ่าวฮิปน้อยเนาะ เพิ่นขอมาว่าไปถ่ายเถียงไฮ่เถียงนาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นว่าถ่ายนาโคกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นอยากเบิ่งว่านาโคกเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ กับบรรยากาศยามไฮ่ยามนาเนาะพี่น้อง ยามแลงๆ ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้สิเป็นงัวเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่างัวบ่าวฮิปตัวใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถามน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นอยู่เถียงไฮ่เถียงนา อันนี้ก็สิเป็นงัวเพิ่นเนาะพี่น้อง คิว อันนี้งัวไผคิวนี่ ตัวนอนนี่ งัวบ่าวฮิปบ่ อันนี้สิเป็นงัวของบ่าวฮิปเนาะพี่น้อง เด้อ คำเจ้าของเพิ่นเบิ่งก็เบิ่งเอาเด้อ นี่เด้อ งัวเพิ่นเด้อนี่ งัวก็ใหญ่เลยเนาะพี่น้อง ตุ้ย อันนี้ได้สคิวงัวไผนี่
ตัวใด
นี่ ตัวขาวยาวนี่
งัวเฮาคือกันหั่นแหละ
อ๋อ อันนี้ก็งัวบ่าวคิวเนาะ สามตัวนั่นเด้ งัวไผ
ตัวนี้นะ งัวเอื้อยกาดตัวนี้นะ
งัวเอื้อยการ อ๋อ
งัวเฮา
งัวโต อ๋อ ได้งัวหลายโตได้นี่ นี่สิเป็นงัวบ่าวฮิปเนาะ อันนี้เอามาแต่ไสหำนี่ งัวนี่เอามาแต่ไสนี่ คือตุ้ยคักแท้ เอามาจากบ้านเมืองภูมิเนาะพี่น้อง งัวก็มีแต่ตัวอ้วนเนาะ อยู่เถียงกับไผหำ อยู่กับเอื้อยการบ่ กับเอื้อยหรือละสาว ละสาว อ๋อ อยู่กับละสาวเพิ่นว่า คอกงัวเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้คอกหยังหำนี่ คอกเป็ด อันนี้สิเป็นคอกเป็ดเพิ่นเนาะ คือมีตัวเดียวหำ อันนี้เป็ดผู้เนาะ พ่อแม่อยู่ไสพ่อแม่
ไปกินกระด้ง
บ่ แม่โตหั้นนะ แม่พ่ออยู่ไส
พ่อไปขัว
พ่อไปขัว อ๋อ อันนี้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บ่ พ่อแม่โตแท้ๆ เด้อยู่ไส
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพฯ อ๋อ พ่อแม่อยู่กรุงเทพฯเนาะพี่น้อง ตะกี้เพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯเนาะ มาบ้านจักปีละหำ บ่ฮู้ ตะกี้เฮียนอยู่กรุงเทพฯบ่ตะกี้ ตะกี้เพิ่นเฮียนอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ตะกี้บ่าวจรก็เห็นเพิ่นอยู่ไทยเนาะ เห็นใส่ชุดนักเรียนไทยอยู่ พ่อแม่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯเนาะ พ่อแม่ก็เอามาส่งพี่น้อง เอามาส่งให้พ่อให้แม่เลี้ยงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาเพิ่นไถไว้เพิ่นสิหว่านกล้าเนาะพี่น้อง หว่านกล้าบ่มีน้ำเนาะพี่น้องสงสัยเพิ่นสิหว่านผงไว้เนาะ สิหว่านจักไฮ่หำ
ผ่านให้สองให้
หว่านไว้สองไฮ่เพิ่นว่า โตหว่านไว้บ่สองไฮ่
ยังบ่ได้หว่าน
ยังบ่ทันหว่าน บรรยากาศรอบๆเถียงไฮ่เถียงนา คำเจ้าของเพิ่นเห็นเพิ่นก็น่าสิเบิ่งเนาะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นเป็นแนวใด เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเถียงนาเพิ่นพี่น้อง จักปีละหำ
10
10 ปีแหละ จะแบบเพิ่นอ้วนเนาะ อุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็อยากอายๆนะพี่น้อง อยากอายกล้องแน่ มานอนไฮ่นอนนา นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ นี่ก็สิเป็นเถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นเนาะ ผ้าใบผ้าหยังขังก็ขาดเบิดแล้วพี่น้อง นี่ก็สิเป็นรถเครื่องเพิ่นเนาะ รถจักรเพิ่น จักรมอเตอร์ไซค์เพิ่นพี่น้อง โอ้ เลี้ยงแบ้นะบ่หำนี่ แบ้จักโตนะ
สาม มีสี่โต ตายตัวหนึ่ง
แบ้สามสี่โตเพิ่นน่ะขายไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้เป็นแบ้ของไผเนี่ย
ของเฮา
ของเฮาหรือของแม่เฮา
ของแม่
แม่บูบ่ อันนี้ของแม่เพิ่นเนาะ ซื้อมาไว้ให้แม่เลี้ยงพี่น้อง จักแม่นบ่แม่นบ่จอนก็เว้าไปเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเทิงเถียงเพิ่นเนาะพี่น้อง ภายในเทิง อันนั้นก็สิเป็นสาวการเนาะ หรือว่าสิเป็นน้องเนาะพี่น้อง <laughs> ก็อยากอายๆ เป็นน้อง นึ่งข้าวแล้วบ่นาง
นึ่งแล้ว
นึ่งแล้วแหละ นึ่งข้าวทาพ่อทาแม่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ได้หยังกินแลงเนี่ย สาวการติ จักปีแล้วนาง 13 ปีแหละ ตอนบ่จอนมาตะกี้ก็ยังเห็นน้อยๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใหญ่แหละ อยู่ไฮ่อยู่นาก็ม่วนมีความสุขไปแนวหนึ่งนะพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป อันนี้สิเป็นกอไผ่กอบงเพิ่นเนาะ ตะกี้บ่าวจรมาตะกี้ก็ยังกอน้อยๆหนึ่งพี่น้องบัดนี้เพิ่นใหญ่แล้ว อันนี้เพิ่นสั่งน้ำถังน้ำกอกเลย ถังจักปีละหำนี่
มันตาเดือน 12
ประมาณเดือน 12ถามน้องเพิ่นว่าถังปีกายนี่เพิ่นว่า เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งเนาะว่าน้ำมันแห้งส่ำใด เดี๋ยวเราสิให้น้องเพิ่นโยกเบิ่งเนาะว่าน้ำมันแห้งบ่ โอ้มีน้ำมีในใส่อยู่ให้อยู่หน้าเฮาก็สบายไปแนวหนึ่งเนาะพี่น้อง ตะกี้ก็ยังบ่ทันมีพี่สังเนาะ น้ำก็ออกแห้ง ใส โยกแล้ว โยกแห้งๆ คนเพิ่นอ้วนเนาะพี่น้องเพิ่น โยกมาหนึ่งเพิ่นก็เมื่อยแล้ว <laughs> พอพอพอเดี๋ยวเมื่อย <laughs> นี่สิเป็นหัวสวนเพิ่นเนาะบ่อนของปลูกของพังเพิ่นพี่น้อง ย่าน เพิ่นเห็นผู้อยู่กรุงเทพเพิ่นเห็นเพิ่นน่าสิคิดฮอดบ้านคิดฮอด ซ่องเฮาแหละเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ม่วนแนวหนึงสบายหูสบายตา และลูกชายเพิ่นก็ถ้าแม่เพิ่นเห็นก็น่าสิดีใจเนาะ คิวคิว คิดฮอดแม่อยู่บ่ครับ
ฮอดอยู่
คิดฮอด เมื่อใดแม่สิมาหา
บ่ฮู้ถ้าเปิดด่าน
ตอนนี้ก็แม่ก็ยังมาบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ยังปิดด่านอยู่เนาะมาก็มายากพี่น้องช่วงนี้ ช่วงพยาธิมาก็มายากเนาะ มาแล้วก็ไปบ่ได้พี่น้อง นี่ก็สิเป็นรถไถนาเพิ่นเนาะพี่น้อง รถไถให้ไถนาเพิ่นรถอีแตนเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าซื้อมาจากปีละ รถไถเพิ่นก็จักซื้อมาจากปีแล้วเนาะพี่น้องก็บ่จอนก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ ถามน้องเพิ่นว่าได้ละบ่ 4-5 ปีเพิ่นว่า ก็ ยังใช้ได้เฮิงอยู่เนาะ ไถก็ยังได้หลายปีอยู่พี่น้อง เครื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาเนาะ นี่สิเป็นไร่นาที่เพิ่นไถไว้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเป็นตะกร้าหรือเป็นหยังเนาะเพิ่นไถไว้หลายไร่อยู่เด้อพี่น้อง อยู่ ประมาณ 6-7 ไฮ่เนาะ บ่ฮู้ว่าลาวไถหุดไว้หรือว่าลาวสิไถไว้หว่านกล้าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งผายเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใด เดี๋ยวสิถ่ายให้ผู้เจ้าเพิ่นเบิ่งเนาะ ผู้เจ้าเพิ่นอยากเบิ่งว่ารอบไฮ่รอบนาเพิ่นเป็นจั่งใดแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดผายเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แถวนี่เพิ่นก็สิปลูกต้นงิ้ว ต้นหมากม่วงเนาะ แล้วก็ต้นหมากกล้วยพี่น้อง ปลูกไว้ตามสวนเพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็นสวนใหม่เพิ่นเนาะ สวนเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง ปลูกหยังแหน่หำนี่ เอาปลูกหยังแหน่นี่
หมากพริก หมากหุ่ง
เพิ่นปลูกหมากพริกหมากหุ่งเนาะ หมากเขือก็มีพี่น้อง นี่ต้นกล้วยหยังหำ ต้นกล้วยตานีบ่ ต้นกล้วยตานีพี่น้อง
ผักหอม
ผักหอม ก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นน้องคิวเนาะ เพิ่นพามาพี่น้อง พาบ่าวจรมาเซยส้มเพิ่นนะ อันนั้นสิเป็นหนองปลาเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นหนองปลาเพิ่นเนาะ ซื้อปลามาปล่อยจักถุงแล้วหำ ซื้อปลามาปล่อยสามถุงแล้ว ไผเป็นคนซื้อมา ไอฮิป ไอฮิปอยู่กรุงเทพฯบ่ ไอฮิปอยู่กรุงเทพฯ ฝากเงินมาให้พ่อกับแม่ปล่อยปลาเนาะ ซื้อปลามาปล่อยพี่น้อง นี่เด้อหนองปลากะ ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ คันฝนตกมากะน้ำก็สิหลายกว่านี้เนาะ หนองปลาเพิ่นพี่น้อง น้ำก็บ่บกจักเทื่อเนาะ อยู่ฮอดกุ้มปีกุ้มแล้งเนาะพี่น้อง น้ำเพิ่นกะ ของเพิ่นดูดตันฮ่องเนาะ ตันฮ่องนา เวลาฝนตกลงมามันก็สิไหลมาตามห้วยตามฮ่องพี่น้อง คักอยู่ได้หนองเพิ่นกะ ตะกี้อ้ายคือเห็นปลูกหัวสิไค เดี๋ยวนี้ไปไสเบิดละหำ
มันถิ่มเบิดเลยงัว
อ๋อ ถอนถิ่มเบิดแล้วงัวกิน ตอนบ่าวจรมาตะกี้กะเห็นปลูกหัวสิไคเนาะพี่น้อง ปลูกตะไคร้เนาะ ปลูกเต็มอยู่ตามคันผาย เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง งัวกินเบิดละเพิ่นว่า นี่เนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ รอบไฮ่รอบนาเฮากะ อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาเพิ่นเนาะพี่น้อง กะหลายพอสมควรเนาะ ปีหนึ่งก็ได้ข้าวหลายอยู่เนาะพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ บ่าวจรก็สิถ่ายสิสัมภาษณ์เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นนาของเอื้อยเนาะพี่น้อง นาของเอื้อย นาของญาติพี่น้องแหละเนาะพี่น้อง ติดๆ กันเลยนี่ นี่ก็สิเป็นนาของเอื้อยเนาะ เอื้อยอ้อยเนาะ เพิ่นก็เมือบ้านพี่น้อง ก็หลายคนเนาะ นากะ ไฮ่นากะ หน้าแถวนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องเนาะพี่น้อง กะนาของบ่าวฮิปน้อยก็เป็นญาติของบ่าวจรเนาะ มีแต่พี่แต่น้องกันพี่น้อง นาติดๆ กัน ลูกพี่ลูกน้องเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ อยู่เถียงไฮ่เถียงนากะประมาณนี้เนาะ เด้อ บ่าวจรก็มาถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อ ไฮ่นาของเจ้ากะเนาะ กะสิประมาณนี้แหละเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง กะบ่าวจรกะสิคือสิบ่ได้ถ่ายเอาเพิ่นเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ่าวจรกะสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาเนาะ สำหรับคลิปอัปเดตเถียงไฮ่เถียงนาของบ่าวฮิปน้อยกะบ่าวจรกะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปละพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง